สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้อง เอฟ ซี ครับ ตอนนี้ผมกำลังจะไป ดูอะไรครับ แต่พอดีมาเจอ อ่าเหตุการณ์นะครับ อ่าผู้ชุมนุมนะกลุ่มผู้ชุมนุม อ่าไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์แล้วก็รถ อ่ากระจายเสียงนะครับ ตอนนี้ ผู้ชุมนุมเยอะมากเลย อันนี้อันนี้อันนี้เขาเรียกว่าผู้ชุมนุมอะไรวะพี่ อ่า
อ่านแล้วเราจะไปได้นะเรา
ไปได้ไปได้นี่เนี่ยเขาเปิดทางแล้วนี่ครับ นี่ครับ ตอนนี้เราก็ อยู่ตรง อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยครับเพิ่งมาถึงตรงนี้เองนะครับ มาเจอม็อบพอดีเลยพี่น้อง นี่ครับ โอ้โห นี่ครับโอ้โหนี่ฮะก็ส่วนมากแล้วก็จะเป็นนักศึกษาใช่ไหมพี่ นี่ครับพี่น้อง ก็คือคนเราอะนะ ถ้าไม่เหลืออดเหลือทนจริงเขาก็คงไม่ต้องมาประท้วงมาอะไรมากมายนะนี่นี่ครับไม่ว่าจะเป็นนักข่าวแล้วก็ตำรวจตำรวจเต็มไปหมดเลยครับแถวนี้ตอนนี้ นะ โอ้โหนี่ครับ โอ้นี่ ถ้าไม่ได้ว่าวิ่งวิ่งมา ซื้ออะไรนะก็จะจอด ทำคลิปให้พี่ๆน้องๆได้ชมกันได้ดูกันนะครับเพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรรุนแรงอยู่แล้ว คนเราแสดงออกเนาะ <laughs> มา มาเจออย่างนี้ครับ บางทีก็เห็นใจกันครับ ช่วงนี้ก็ โรคระบาด โรคระบาดนี่ดีกว่าโรคละสองสามบาทอยู่เลย <laughs> อันนี้เขาเรียกว่า ป้อมอะไรนะป้อมมหาการใช่ไหมพี่
ภูเขาทอง
นี่วัดภูเขาทองครับ นู่นวัดภูเขาทอง ตรงนี้ก็เป็น ป้อมมหาการครับ จะไปซื้อพรม พรมปูพื้นรถ
ดูราคาไปดูราคา
อืม เดี๋ยวไปเช็คราคาก่อนครับ อันนี้ก็จะเป็น วัด วัดพระพิเรน นี่ฮะ อันนี้วัดพระพิเรนครับ อืม วัดเก่าแก่ เอ้ยวัดราชนัดดาดีนะเฮ้ยผมพูดผิดวัดพระพิเรนอยู่นู่น <laughs> อันนี้วัดราชนัดดาต้องขอโทษด้วยครับ อันนี้วัดอะไรเนี่ย วัดเทพ อันนี้วัดเทพเทพธิดาราม โอ้อยู่ติดกันเลยวัดเทพธิดารามกับวัดราชนัดดา นี่ก็ ตรงไปนี่ แล้วเราก็จะเลี้ยวซ้าย เมื่อก่อนถนนเส้นนี้นี่ฝรั่งนะญี่ปุ่นเดินเต็มเลย มากินข้าวกันทุกวันนี้ไม่มีละ ฝรั่ง เราต้อง ตรงไป เราต้องตรงไป เอ้ยเราไม่ตรงไปก็ได้ เราเลี้ยวซ้ายดีกว่าพี่เอ้ยเลี้ยวขวาดีกว่าพี่ ถ้าเราเลี้ยวขวาเรา ไปวิ่งเข้า ข้างหลังคลองถมนะใกล้กว่า นี่ครับ นี่นี่ครับ
เอ๊ะว่าม็อบมันมีวันที่หนึ่งนะ
วัดพระพิเรนอยู่ตรงนี้ฮะวัดพระพิเรนอยู่ตรงนี้ อยู่หลังตึกพวกนี้วัดพระพิเรนเดี๋ยวเราก็จะ เลี้ยวเข้าซอยนี้ครับ ตอนนี้ก็ติดรถอะไรเนี่ยโอ้ย ทั้งแท็กซี่ทั้งรถลาล่ามูฟ นี่ครับเดี๋ยวเราเลี้ยวเข้าซอยนี้ นี่ครับตอนนี้เราเข้ามา เราจะใช้เส้นทางลัดนะครับเราไม่ได้ซื้อของตรงนี้ตอนนี้ร้านอะไรร้านค้าก็เปิดกันอยู่แค่นี้ครับไม่เยอะนะเนี่ยในคลองถมก็จะปิดหมดเลย เห็นไหมตลาดคลองถมปิดนะครับปิดหมดเลยนะครับใครที่จะมาซื้อของมาอะไรคลองถมนี่ ก็ต้อง คิดดีๆก่อนนะครับว่ามาแล้วเสียเที่ยวนะเพราะว่าเขาไม่ได้เปิด ปะปลายนะครับ เขาไม่ได้เปิดตลอดไม่ได้เปิดทุกร้านนะเป็น อันนี้ก็ มีแค่เป็นแผงเล็กๆบางแผงร้านอะไรใหญ่ๆบางร้านยังไม่เปิดเลยครับเขาทำงานที่บ้านกัน เขาเรียก work for home ใช่ไหมพี่ทำงานที่บ้านเลย เนี่ยอันนี้ร้านขายอุปกรณ์จราจรฮะ นี่ครับ เดี๋ยวเราก็จะตรงไปเลยนะ นี่
อ๋อเออร้านที่มันอยู่ขวามือตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับพี่ ใช่หมดเลยละแวกนี้ นี่ อันนี้โรงพยาบาลกลางครับอยู่ตรงนี้นี่โรงพยาบาลกลาง ผมจะโทรเอาเบอร์โทรมาฉีดวัคซีนซะหน่อย เออนี่ไงผมแดงเจอแล้ว แต่ก็ต้องหาที่จอดรถก่อน มีไหมเนาะที่จอดรถ นี่ครับที่เราจะมาดูนะ ตอนนี้เราก็มาดูราคาพรมเนี่ยพรมที่เราต้องใช้คือพรมตัวนี้ครับ ซึ่งจะเอาไปปูพื้นรถนะครับ รถที่ ใช้ในงานพระราชพิธีนะครับ นี่ฮะ เราก็มาสอบถามดูก่อนครับ ร้านพรมนะ อันนี้ตกเมตรละสองร้อยยี่สิบบาทครับ มีความยาวเมตรครึ่งกับสองเมตรนะครับ เนี่ย ต้องต้องไปโบกพี่เขาก่อนว่าให้พี่เขาจอด รถตรงมุมนี้ก่อน อืม ข้างบนรถ จอดตรงไหนได้วะ ตรงนู้นก่อนนะ แอบแอบตรงไหนก่อนวะพี่ พี่พี่พี่วางถอยถอยแอบตรงนั้นก่อนก็ได้ อ้าวไปแล้วเหรอ โอ้
นั่นแหละ
โอเค นี่ครับกลุ่มวัยรุ่นที่จะไปร่วมน่าจะไปร่วมนะนี่นะ
อืม
หมวกไม่ใส่ใส่เสื้อดำน่าจะไปร่วมชุมนุม กลุ่มวัยรุ่นที่จะไปชุมนุมครับนี่ เมื่อกี้ก็ไปสอบถามราคา พรมมาแล้วครับตกเม็ดสองร้อยยี่สิบบาท ถามนานไม่ได้ครับไม่มีที่จอดรถต้อง ถามแล้วก็ไปแล้ว อันนี้เงียบกริบเลย นี่เราก็จะผ่านนี่ ร้านหงเปิดไหมเนี่ยเอ้าหงทองไม่เปิดเหรอ
เขาเปิดแล้วเหรอที่เขามีที่ว่ายิงกันอ่ะ
ที่ยิงกันตายนะ เปิดแล้ว
อ้าวเหรอ
อืม ร้านหงทองนี่รู้จักครับคนที่ยิงกันตายที่ออกข่าวดังๆตอนนั้น ก็รู้จักกับเขาด้วยเพราะเป็นร้านอะไรที่ซื้อด้วยกันตลอด พี่ฮวงเคยวิ่งผ่านหน้าบ้านเขาด้วย
หึ
วิ่งผ่านหน้าบ้านเขา
อ๋อ
บ้านเขาอยู่ตรงใกล้ๆบ้านผู้ใหญ่บ้านอ่ะไอ้ที่ว่าเส้นศาลาธรรมศพเลยบ้านตะเหม่งไปอ่ะ
อ้าวเหรออ๋อ
ใช่ไอเห็นเขาเรียกหาดหลังใหญ่ๆไหม
เออเออเออ
ก่อนเราจะข้ามสะพานบ้านผู้ใหญ่บ้านนะนั่นแหละบ้านเขา
อ้าวเหรอ
นั่นแหละบ้านหลังนั้นแหละ นี่ครับตอนนี้เราต้องรีบไปครับเดี๋ยวกลับไม่ได้ครับเนื่องจากว่า เดี๋ยวเขาจะมีม็อบนะ
อืม
มีม็อบ ไปเดี๋ยวผมจะพากลับทางเดิมนี่แหละไม่น่าจะยังไม่ติดหรอกตอนนี้ ฝนมาแล้วครับมืดมาแล้วฝนจะปะทะกับม็อบแล้วครับ <laughs> อันนี้ก็หอศิลป์ครับอยู่ข้างหน้าเราก็เป็นหอศิลป์นะนี่ก็อาคารนี้อาคารเทเวศประกันภัย ในพระบรมราชาชูปถัมภ์ อันนี้ก็ม็อบก็ม็อบไปครับรถ รถ ambulance รถโรงพยาบาลก็วิ่งไป <laughs> กรุงเทพเมืองไทยใกล้จะเป็นเมืองโจรละ
อืม เออจริงแหละ น่ากลัวขึ้นทุกวัน
อืม ตอนนี้นี่อยู่ยากแล้วครับใครไม่เก๋ายิงอยู่ไม่ได้แล้วเมืองไทย <laughs> โอ้นี่อันนี้ของแจกครับมารับของแจกพี่
อ่านี่นี่ขนมเอา
อันนี้มารอของแจกครับก็คือแบบเขาก็แจกข้าวแจกน้ำ นะ ส่วนมากแล้วก็จะเป็นคนที่แบบ ไร้บ้านนะพี่ที่อยู่แถวๆนี้นะที่แบบ เขานอนตาม หน้าตึกนู่นนะโอ้ สนุกกันใหญ่เลยครับ กลุ่มม็อบ เต้นอยู่บนรถ ตกลง นี่ฮะ ม็อบครับ ม็อบมาพี่น้องม็อบฮะ เดี๋ยวจะถ่ายให้พี่ๆน้องๆได้ดูกันนะครับ นี่ฮะมันเป็นการแสดงออกนะครับเราไปว่ากันไม่ได้ครับตอนนี้ก็เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ มาเต็มอัตราแล้ว นี่ฮะไม่ว่าฝั่งซ้ายฝั่งขวาครับนี่มาเต็มเลยตำรวจครับ มาก็จะทำอะไรเขาได้เนาะมันทำอะไรไม่ได้หรอกเนื่องจากว่า เขามาแสดงออก นี่ฮะตอนนี้ก็เริ่มทยอยมารวมตัวกันแล้วครับ ก่อนที่เราจะกลับบ้านไม่ได้เราก็ต้องรีบก่อน <laughs> เพราะเราเอารถรถ ใหญ่มาครับนี่ฮะกลุ่มม็อบครับ โอ้
มีจตุพรกับณัฐวุฒิก็ออกมาแล้วนี่
เหรอ
อืม
ออกมาแล้วใช่ไหมแกนนำ
ใช่พรุ่งนี้อ่ะ
ตรงนี้เหรอ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้องทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ อันนี้ผมก็อยู่ณถนน ราชดำเนินนะครับ นี่ฮะตำรวจก็ อยู่ทุกมุมฮะตอนนี้ อันนี้ก็ ambulance มาอีกแล้วโอ้วิ่งสวนกันเป็นว่าเล่นเลย นี่ดูผู้คนนะครับ
นี่นี่นี่
เรามาแจกมารับของแจกพี่ นี่ฮะตอนนี้ก็จะปิดน่าจะปิดแถวนี้นะ
อืม
สงสัยน่าจะปิดถนนช่วงนี้แหละ
ใช่
เราต้องรีบกลับก่อน นะครับ เราทำงานครับแต่เขา ประท้วง <laughs> เราต้องรีบออกจากพื้นที่ให้เร็วเนื่องจากว่าเดี๋ยวเราจะกลับบ้านไม่ได้นะครับ โอ้นี่ สวยงามแต่ถนนนี่แหละนี่ต้นไม้ดอกไม้สวยงามมาก นะครับ อ่า สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับไปแล้วครับ